มึงไหนของดีกูนั่งบ่ได้
ก็ยังว่าเขาก็นั่งเอาขาเหยียดออกอะข้างหนึ่ง
กูนั่งบ่ได้กูกู เหนื่อยกู
มันอันนี้มันมันยังยองยอบ่ได้
เออ
ต้องเอาขาข้างหนึ่งเหยียดออก ดังกึดกึดกึดอยู่ เส้นมัน ตะลูดไปเรื่อยๆ ตะลูดดาก หญ้าไม่หยังเขาเอิ้นว่าหญ้าไม่หยังวะ
ฮะ
ที่เขาเกี่ยวนี่แม่เขาเอิ้นหญ้าไม่หยัง
เขาเอิ้นยาเจ้า ยาอันน่ะยาเหี่ยวหู
เนาะ มันอันนี้ ขาหญ้ายากได้
เขาเอิ้นยาเหี่ยวหู
มันบ่คือพวกหญ้ากับแก่หญ้าอันนี้ เสียออกยาก เกิดมาแต่ไส ผู้ใดพามา โอ้ยบดดนๆเนี่ยเถอะเว้ย
เอาขนมให้กูกินในเด้อกูเกี่ยวออกจากกล้วย
<laughs> ไอ้วัดยาเสียหอขนม